ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม TC POK เช่นเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะไปพาไปเที่ยวเชียงกงเนาะอืม อยู่แถวแถวบ้านนี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะเป็นของเถ้าแก่น้อยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
ครับก็มาถึงแล้วครับผมสำหรับ อ่า บ้านเถ้าแก่น้อยนะ เป็น เหมือนกับเชียงกงนะ อยู่แถวบ้าน หล่มสักเนี่ยอยู่ บ้านน้ำเดือเนาะ เยอะเลยนะ มาดูโดยรวมนะครับผม อืมมีวิบากด้วยนะ เป็นเวฟร้อยสิบเนาะ ทำให้หมดแล้ว สวยครับผม โครงซีก็มีนะ ทีหน้า สองทีก็มี วี อาร์ แล้วก็ คอนคอร์ดเหรอไม่รู้อะรุ่นเก่ารุ่นนู้นคอนคอร์ด เบสซูซูกิเบส เยอะครับผม โครงเวฟมีเต็มเลยนะมาดูได้นะครับผม แถวน้ำเดือเนาะช้างตะลุดนี่แหละ เพชรบูรณ์ก็มีตรงนี้ ช่างก็แก่อยู่นะ
อาจะขอไอ้นี่บอกไปเลี้ยงเมื่อเช้า
มาดูว่าอะไรโซนิกนะครับผม จะไปใส่โซนิกเนาะดูก่อน แถวไหน
แกะแล้วดิเดี๋ยวให้ดีใส่ไปให้ดีเลย
นี่โซนิก
โอ้นี่อ่ะ
นี่เจ้าตัวนี้
นี่ชุดไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ลอด แอล อี ดี
โอ้เจ้าลอดไฟอะไรดี
โอ้ยใส่ได้บ่ไม่ได้หรอ
บอลใส่ได้ป่ะเหอะ
ก็ถ้าหนับเบามันบ่ได้ไง
เดี๋ยวเราก็มาเนี่ย เจ้าพักเท้าโซนิก ของผมเป็นชุบโครเมียมนะก็เลยอยากได้แบบอันนี้ไปทำสีใหม่เนาะ โครงโซนิกก็มีนะครับเครื่องก็มี
นี่เหมือนเงี้ยไม่ถึงให้
ใครอยากได้อะไรมือสอง
มันบอก
ถูกๆมาเลยนะครับผม เถ้าแก่น้อย แถวน้ำเดือดนั่นแหละไม่ไกล ได้ครับ <laughs> อ๋อ ครับ ครับครับ <laughs> พอดี เบาะก็เต็มนะเอาเบาะอะไร เนี่ยเบาะเอลอ่ะ ใช่ดิ
เนี่ยวะ นี่อีกครับอีกชุดนึงนะเห็นบ่
เออมั้ง
แม่นบ่
ไม่รู้ดิ
บ่แม่นอ่ะชุดป้ายมัน
นี่ฮะชุดสีเต็มเลยครับผมมาเลือกหาเอานะไปทำสีใหม่นะ เดี๋ยวหาชุดสีโซนิกสักหน่อย นี่ โอ้สมาร์ทนี่
คือบอกว่าเขาไม่ให้เข้ากับพี่น้องแบบนี้คือเขาใส่แล้วเข้าไปเข้ากับ
โนวาก็มี จี อาร์ ก็มี ท่อสูงตัวสูตร ถัง ถัง น่าจะเป็น แอล เอส เน็ก ถัง แอล เอส อ่ะ ถัง แอล เอส อืม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เอ็น เอส อาร์ เนาะ น่าใช่ นี่ของเวฟร้อยสิบนะ โอ้น่าไปปั้นจัง เดี๋ยวมาวันหลัง มาหาโครง แอล เอส นะไปโครงร้อยสิบมาทำเป็นคันกัน มีดัดด้วยนะ โซนิกก็มี ชุดล้อก็มี เพชรบูรณ์มาดูได้นะครับผมอยู่ น้ำเดือช้างตะลุน้ำเดือนะ ไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวขอตัวไปหา อะไหล่โซนิกก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ TC POK ด้วยนะครับเดี๋ยววันหน้ามาใหม่อีกนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ